อนุโมทนากลุ่มทำน้ำผักปั่นถวายพระนี่ว่าเวลาพระวังหินนี่ โยมอุปถัมภ์บำรุงดีเหลือเกินนะ โยมก็อยากได้บุญกับพระนะปัญหาคือพระมีบุญอะไรจะให้โยมมั่งหรือเปล่า ญาติโยมตื่นมาตั้งแต่ตีสามต้มน้ำมา เสียสละทรัพย์ส่วนตัว ซื้อผักซื้อผลไม้อะไรมาเพื่อ มาทำน้ำผักเนี่ย ต้องการให้พระมีสุขภาพที่ดี รวมถึงญาติโยมที่ตักบาตรทุกวันนะโดยเฉพาะในหมู่บ้านวังหินนี่เราจะไม่ค่อยเห็นอาหารถุงเท่าไหร่ ที่เขาไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็มาแช่ตู้เย็นเอาไว้ ตอนเช้าก็มาอุ่นใส่บาตรให้พระอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะเห็นอย่างเงี้ยส่วนมากชาวบ้านก็จะทำอาหารเอง เสียงพระทีละครั้งตอนเช้าในโยมลุกละหุงข้าวทำกับข้าวเตรียมใส่บาตรให้พระ นะพระมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ลูกก็ไม่ใช่หลานก็ไม่ใช่อย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้คือเพื่อให้เราได้คำนึงถึง นะสมณภาวะของเราว่า นะพระในดำรงอยู่ด้วยการ อาศัย ญาติโยมชาวบ้านนะ นะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ลดละมานะทิฏฐิของตัวเอง นะพระเราไม่ใช่เป็นผู้วิเศษมากกว่าชาวบ้านนะ ในความวิเศษ หรือไม่วิเศษนะอยู่ที่ธรรมวินัยที่เรา รักษาเอาไว้นะ นะ ที่เราได้ฝึกฝนตัวเองเนี่ยนะนั้นถ้า คำนึงถึงว่าเอ๊ะเรานี่มีบุญอะไรให้โยมบ้างเนี่ย นะไปบิณฑบาตโปรดสัตว์หรือให้สัตว์โปรดนะต้องไปสังเกตดูตัวเอง นี่สำนวนโบราณนะ บิณฑบาตโปรดสัตว์นะเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้บุญนะ หรือไปให้สัตว์โปรด นะ ไปในฐานะของผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร หรือไปในฐานะขอทาน อันนี้ต้องไปต้องรู้จักสำรวมระวัง นะ ถ้าไปในฐานะของภิกษุที่แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารเนี่ยแปลว่าไปโปรดสัตว์ นะแต่ถ้าไปในฐานะของคนขอทานนี่นะ นะพอภิกษุนี่แปลว่าผู้ขอนะ ก็ได้แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารก็ได้ ถ้าไปในฐานะขอทานก็แปลว่าไปให้สัตว์โปรดก็แค่นั้นเอง ไปอย่างเป็นหนี้ เป็นหนี้ชาวบ้านแค่นั้นนะ นะนี่ถ้าทุกก้าวย่างของเราเนี่ย นะไปด้วยสติสัมปชัญญะนะ มีสติสัมปชัญญะในการที่จะ นะเดิน ในการที่จะรับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยม นะแปลว่า นะทุกก้าวย่างของเรานั้นเป็นบุญ นะเพราะว่าสติสัมปชัญญะนั่นคือบุญ นะบุญไม่ใช่แค่โกนหัวห่มผ้าเหลืองนะ บุญก็คือ การที่ ในขณะนั้นนะจิตเราเป็นกุศลอยู่ นะ ตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นเจตสิกในฝ่ายกุศล นะเพราะถ้าเรารักษาจิตให้มันเป็นกุศลอยู่เสมอ นะ มีความกระตือรือร้นในการที่จะพัฒนาตัวเอง นะอะไรที่เป็นเรื่องของ บุญเรื่องของสาธารณประโยชน์นี่ นะเรื่องที่จะเกื้อกูลต่อวัดวาอารามต่อญาติโยมทั้งหลายเนี่ยให้ ถ้าเราคำนึงถึงอยู่เสมอเนี่ยเราจะไม่เป็นหนี้ชาวบ้านเขา นะ แม้จะมีเวลาที่จะอยู่ในเพศ ของสมณะนี่ไม่นานนักก็ตามนะ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่เป็นหนี้ใครอย่างนี้เป็นต้น นะไอ้หนี้เงินหนี้ทองเนี่ยยัง เห็นเป็นรูปของวัตถุที่สัมผัสได้นะ แต่ไอ้หนี้บุญคุณนี่ ไม่รู้จะใช้กี่ชาติก็จะหมดนะจะบอกให้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง รู้จักระมัดระวังตัวเอง ระวังใจตัวเองนะ เพราะเวลาเราได้ยินว่าเอ๊ะทำไม เวลามีผู้ไปถามครูบาอาจารย์จะรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อได้อย่างไร นะครูบาอาจารย์ก็มักจะบอกว่ารักษาสติสิ ถ้ามีสตินะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมันก็สมบูรณ์ นะ จะแก้ทุกข์ได้อย่างไรนะก็มีสติสินะ มีสติสัมปชัญญะรู้ทันความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันก็ดับทุกข์ได้ นะ เหมือนคำถามร้อยแปดพันเก้าเนี่ยมันจะสามารถตอบได้โดยคำว่าสติและสัมปชัญญะนี่แหละนะให้เราไปสังเกตดู นะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ ปัญหาใหญ่ทั้งหลายก็กลายเป็นปัญหาเล็กน้อยนะ นะเพราะมันจะรู้เท่าทัน นะสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอ่ะมันเป็นแค่เรื่องปกติธรรมดาของชีวิตอย่างหนึ่ง นะ นี่ถ้าเรามีเงื่อนไข เยอะแยะมากมายในชีวิต นะทำไมคนอื่นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ โดยข้ออ้างสารพัดนะเพราะเราป่วยเพราะเราตื่นไม่ทัน นะเพราะเรา เพราะโน่นเพราะนี่อะไรก็แล้วแต่ร้อยแปดพันเก้าต่างๆนานาเนี่ย นั่นแปลว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ อย่างน้อยก็ทำให้กลายเป็นคนที่ นิสัย ใจเสาะเปราะบาง นะทนต่อการทำดีไม่ได้พูดง่ายๆ นะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของจิตมันก็พร้อมที่จะไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้วล่ะ นะมันพร้อมที่จะขี้เกียจ มันพร้อมที่จะ อ่อนแอ มันพร้อมที่จะหลบเลี่ยงอะไรเงี้ย นะ นี่ถ้าเราเข้มแข็งมากพอ พร้อมที่จะฝืนมันนะ นะมันขี้เกียจก็ไม่ขี้เกียจไปกับมันนะ เมื่อคืนโยมถามว่า นะ ทำยังไงถึงจะ ขยันนั่งสมาธิทุกวันนะ ตอนสอบอารมณ์นะ บางวันมันขี้เกียจมันก็ไม่อยากนั่ง นะ บางวันมันขยันก็ลุกขึ้นมานั่ง ก็เลยถามว่าเอ๊ะ ทำไมไม่ถามตัวเองว่าเอ๊ะวันนี้ขี้เกียจกิน ไม่กินสักวันดีไหมอะไรเงี้ยนะ นะเคยความเคยมีความคิดอย่างนี้มั้งหรือเปล่า วันนี้ขี้เกียจนอนแล้วนอนมาหลายปีแล้วเลิกนอน กินทุกวันวันละสามรอบสี่รอบนี่ แล้วเลิกกินสักวันนึงเคยคิดอย่างนี้มั้งหรือเปล่า เราเราให้อาหารใจอาหารให้อาหารกายอยู่ทุกวัน ให้จนเกินไปแล้วด้วยซ้ำไปสังเกตดูแล้วกันสภาพของเราแต่ละคนนะแต่ว่าอาหารใจนี่ไม่ค่อยจะให้กัน ขี้เกียจกูก็นอน ดูซีรีส์ดีกว่าดูคลิปโน้นคลิปนี้ไปวันหนึ่ง นะแต่ว่าไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยนะ คือท่านมีเงื่อนไขที่จะทำดีเนี่ย ก็แปลว่าชีวิตเรากำลังต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นั้นเอง นะมันไม่มีอะไรอย่างอื่น นะแต่ถ้าเกิดว่า ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำนะครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างนั้นนะ นะถึงเวลาที่จะต้องทำความดีลงมือทำไม่ต้องอะไรมากมาทำวัตรเช้านี่มันน่าเบื่อจะตายแล้วต้องตื่นแต่ดึกแต่ดื่นมานั่งสลึมสลือ นะไม่มีใครอยากทำหรอกนะ แต่ว่าทำไมต้องทำ ก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะพอขาดทำวัดแล้วก็ขาดบิณฑบาตนะ นี่ก็ยาวแล้วทั้งวัน แต่ลุกขึ้นมากินก็เขินเพื่อนคนอื่นเขา เราตื่นไม่ทันอะไรเงี้ยนะ แต่พอทำบ่อยๆเข้าก็กลายเป็นความคุ้นชินกลายเป็นเรื่องปกติไป นะขาดความละอาย ขาดหิริโอตตัปปะนี่เป็นต้น นะ ยกเว้นว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็อีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ปัญหาคือป่วยอะไรอ่ะ ป่วยกายหรือป่วยใจอย่างนี้นะ ถ้าประเภทป่วยกาย ก็ไม่เท่าไหร่ป่วยใจเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย บางคนเกิดมาร้อยปีไม่ป่วยเลยก็มีทางกายเนี่ยนะ แต่ป่วยใจนี่เราป่วยกันอยู่ทุกวันนะป่วยด้วยโรคของราคะโทสะโมหะอะไรที่มันครอบงำใจเราอยู่นี่แหละ นะไม่มีใครที่ไม่ป่วย ยกเว้นพระอรหันต์แค่นั้นเอง ที่จะกำจัดโรคภัยภายในเหล่านี้ได้โรคภัยทางจิตวิญญาณเนี่ย อ่า นี่ถ้าเรายังไม่เป็นอย่างนั้นก็ต้องฝืนมันแค่นั้นเองเราจะเป็นคนป่วยอย่างนี้กี่ชาติอย่างนี้ เราต้องถามตัวเอง เราจะอ่อนแอไปอีกกี่ชาติ นะ ใช้สอบเปราะบางไปอีกกี่ชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องถามตัวเอง ไม่มีภูมิคุ้มกันความชั่วอย่างเงี้ยนะไม่มีภูมิคุ้มกันความขี้เกียจอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็ต้องสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง มันเวลาที่เราทำ อะไรอย่างอื่น นะที่มันไม่ต้องฝืนนะไอ้เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องเล่นอะไรนะเราไม่เห็นมีข้อแม้อะไรสักอย่าง นะ เวลาที่จะทำความดีเนี่ยมันมันมันเป็นการทวนกระแส นะทวนกระแสของกิเลสนะ ถ้าเราไม่ยอมทวนมันซะเลยเราก็จะเป็นทาสของมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาแค่นั้นเอง นะมันฝึกตัวเอง นะเราจะเป็นคนที่ช้ากว่าเขาไปอีกกี่ชาติอย่างเงี้ยนะลองเช็คตัวเองนะคนเคยช้าช้าอยู่อย่างนั้นแปลกไหม เอ๊ะทำไมเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ คนที่เคยหลบเลี่ยงชอบหลบเลี่ยงก็หลบเลี่ยงอยู่อย่างนั้นแหละ มันแต่เราคำนึงถึงว่าเราจะไม่ยอมช้าคนอื่นในเวลาทำความดีนะ อ่า มันก็จะทำให้เรามีนิสัยในการที่จะพัฒนาตัวเองมีความกระตือรือร้นขึ้นมานะแต่ภาษาพระท่านเรียก มี อุตสาหะ นะอุฏฐานสัมปทาเนี่ยเราเคยได้ยินนะ อุฏฐานะคือลุกขึ้นมาทำ แค่นั้นเอง ถึงพร้อมด้วยความภาคเพียรไอ้คำว่าภาคเพียรคือลุกขึ้นมาทำขี้เกียจก็ลุกขึ้นมาทำแค่นั้นแหละ นะอยากขี้เกียจก็ขี้เกียจไปแต่กูจะลุกขึ้นมาทำแค่นั้นเอง นะหรือชาคริยานุโยคนะ มีความเพียรในการตื่นอยู่ มันถ้าเรามีอย่างเงี้ยอยู่เตือนตัวเองอยู่บ่อยๆหรือวิริยารัมภะเนี่ยปรารภความเพียรอย่างเงี้ยนะ นะ มันถ้ามันเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเราจะเป็นอย่างนี้อีกกี่ชาติเนี่ยเราไม่ได้ทำร้ายตัวเองชาตินี้นะจะคิดว่าไอ้การหลบเลี่ยงเกี่ยงงอน นะเวลาจะทำความดีก็ทำช้ากว่าเขาทำน้อยๆกว่าเขาจะไม่เหนื่อย นะถ้าใครมีความรู้สึกเงี้ยเราจะทำร้ายตัวเองไปอีกหลายชาตินะ นะเคยเป็นยังไงก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะในนิสัยมันไม่เปลี่ยน นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะชาตินี้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา นะมีโอกาสได้มาบวชอยู่วัดวังหิน มีครูบาอาจารย์คอยเตือนอยู่ทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยถ้าเรายังเอาดีไม่ได้นี่ไม่รู้จะทำยังไงละ จะมีใครสักกี่คนที่จะต้องมาเตือนเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน ปากเปียกปากแฉะอยู่นี่มีแต่คนคอยด่าคอยบูลลี่แค่นั้นแหละ นะปัญหาคือเราด่าตัวเองหรือเปล่าเราเราดูถูกตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเองดูถูกว่าเราทำความดีไม่ได้ กูก็ได้แค่นี้แหละ ขยันมากไปกูก็ได้แค่นี้แหละ นะทำอะไรมากกว่าคนอื่นกูก็ได้แค่นี้แหละแต่เราดูถูกตัวเองอย่างนี้นะ นะเราก็จะได้แค่นี้จริงๆนะมันไม่ใช่ได้แค่นี้มันจะต่ำลงไปเรื่อยๆด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องที่เราต้องลองฝึกฝืนตัวเอง นะเราจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักเท่าไหร่ล่ะ นะ มันทุกคนพัฒนาได้นะพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมนะไม่ใช่ให้รอรับผลกรรมนะแต่ว่าให้รู้จักพัฒนากรรม พัฒนาให้มันดีขึ้นไปทุกวันทุกวันนะกรรมก็คือการกระทำทางกายวาจาใจของเราเนี่ย นะเราดีขึ้นกว่าเดิมทุกวันไหม นะ ไม่ต้องอะไรมากในเรื่องที่จะพัฒนาตัวเองเราได้ยินมาเยอะแยะอย่างเช่น ไม่อยากอ่านหนังสือก็ฝึกอ่านทุกวันนะ นะ อะไรที่มันจะเป็นเรื่องความดีงามนี่ฝึกมันทุกวัน อะไรที่ไม่ดีก็ตัดมันออกทุกวันนะอย่างนี้นะ พยายามฝืนตัวเองอย่างเงี้ยนะ ก่อนนอนนั่งสมาธิทุกวันอย่างเงี้ยนะ ฝึกให้เป็นนิสัย ตื่นขึ้นมาให้รู้สึกตัวก่อนก่อนที่จะไป อาบน้ำแต่งตัว จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะทำความรู้สึกตัวนั่งสมาธิได้ทุกเช้ายิ่งดีอย่างเงี้ยตอน นั้นอะไรที่เป็นความดีนะที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเยอะแยะนะคนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยเขาฝึกตัวเองมาอย่างนี้ นะเขาทำงานกันหนักมากไม่มีใครที่ นะอยู่เฉยๆ นะก็ประสบความสำเร็จได้ นะโดยประเภทที่เราได้ยินบ่อยๆนะเพราะ เพราะ เดี๋ยวปล่อยให้เงินมันทำงานอย่างเงี้ย มันไม่มีทางมีแต่เรานี่แหละจะต้องทำงานโดยมีเงินเป็นตัวหนุนอยู่ในการที่จะทำอะไรให้มันก้าวหน้าขึ้นไป นะ ในทางภายในนี่ก็เหมือนกัน นะเวลาเราฝึกจิตตัวเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยความขี้เกียจโดยเด็ดขาดนะ นะจะแก้ทุกข์ให้ตัวเองก็ต้องมีความภาคเพียรที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่อย่างนั้น ภาคเพียรที่จะสังเกตเรียนรู้ ดูกายดูใจของตัวเองนะมันไม่สามารถที่จะสำเร็จด้วยการคิดฝันเอาว่า สักวันหนึ่งก็จะพ้นทุกข์เองด้วยการนอนอยู่เฉยๆ นะหรือด้วยการหลบเลี่ยง เกี่ยงงอนอะไรไปตามเรื่องนะ มันเวลาเราเห็นคนทำชั่วเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่ากรรมมันติดจรวดเห็นไหม คนนี้ร่ำรวยอวดหรูอะไรกันแล้วแต่กินหรูอยู่ดีนะ วันหนึ่งพอกรรมมันส่งผลก็จะเห็นเองว่าอ๋อ ไอ้ที่ไปหลอกเขาไอ้ที่ไปทำร้ายคนอื่นแล้วได้มาซึ่งอะไรก็แล้วแต่ นะ วันหนึ่งกรรมก็จะส่งผลให้เห็นเองความทุกข์ความเดือดร้อน ก็จะเกิดขึ้นเป็นผลตามมา ทีนี้เราก็อย่าไปมองแค่กรรมใหญ่ๆที่เห็นเป็นข่าวอะไรอยู่ทุกวัน เราดูตัวเองตอนนี้เรากำลังสร้างกรรมอะไรให้กับตัวเองเนี่ย ไอ้กรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่มีผลนะไอ้คนที่มันจะทำความชั่วได้มากๆเนี่ยแปลว่ามันเริ่มมาจากไอ้เล็กๆน้อยๆนี่แหละ นะทำใหม่ๆก็รู้สึกละอายใจ นะแต่พอทำบ่อยเข้าก็กลายเป็นความคุ้นชินเนี่ย ไอ้ความขี้เกียจเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละไปดูนะ นะ ถึงเวลากวาดวัดก็ลงมาช้าๆหน่อย เห็นเขาทำงานก็ลงมาช้าๆหน่อยถึงเวลาสวดมนต์ทำวัดก็มาช้าๆกว่าเขาหน่อย นะจะได้ไม่ต้องนั่งสมาธินานนักอะไรเงี้ย จะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กเหรอเนี่ย นี่มันการทำลายตัวเองนะ ทำให้เรานิสัยเสียมากขึ้นมากขึ้นต่อไปเวลาเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็จะวิ่งหนีปัญหาอยู่เงี้ย ในการวิ่งหนีปัญหาไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่าง นะ มีแต่พอกพูนปัญหาให้เพิ่มขึ้นแก่ชีวิตของตัวเองพอกพูนความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตตัวเองทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นลอง ไปปรับแก้ตัวเอง นะ ไอ้ที่พูดอยู่นี้ก็ได้แค่บอกแค่นั้นแหละนะไม่มีทางไม่ถ้าเราไม่รู้ไม่เกิดความสำนึก ไม่มีความมั่นเซนขึ้นมา ภายในของตัวเองเนี่ยมันไม่มีทางที่ใครเขาจะมาช่วยแก้เราได้นะ นะมันอยู่ที่เราเนี่ยแหละที่ยังต้องแก้ตัวเองนะเราจะอ่อนแอไปอีกกี่ชาติ นะเราจะเปราะบางอย่างนี้ไปอีกกี่ชาติ เราจะทุกข์ง่ายสุขยากไปอีกกี่ชาติอะไรอย่างเงี้ย นะนี่ก็ต้อง ไปเตือนตัวเองแต่มันตายแล้วจบมันก็ดีนะ นะแต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นจะทำยังไง ชาติต่อไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ มันก็จะอ่อนแออยู่อย่างเงี้ยชาติต่อไปก็จะเป็นภาระให้กับคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยนะพึ่งพาคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องไปบอกตัวเองนะ นะไม่มีใครมาบอกเราได้หรอก นะถ้าเรามีสติเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆนะมีสติสัมปชัญญะอยู่บ่อยๆก็จะช่วยให้ นะเราค่อยๆเข้มแข็งขึ้น เข้มแข็งขึ้นวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยนะสักวันหนึ่งเราก็จะเห็นเองว่า เราก็ทำได้นะไอ้ที่คนอื่นเขาทำเนี่ย เราก็เป็นได้อย่างที่คนอื่นเขาเป็นเนี่ยที่เราอยากเป็นเนี่ยนะ แล้วที่สำคัญก็คือวันเวลาเนี่ยมันผ่านไป อยู่ตลอดเวลานะไอ้สิ่งที่เราคิดว่าจะทำ นะคิดว่าจะพัฒนาตัวเองถ้าเอาแต่คิดแล้วไม่ยอมลงมือทำถึงวันหนึ่งที่อายุมันมากขึ้น มันจะหมดโอกาสที่จะทำละอยากทำแต่มันมีเรี่ยวแรงที่จะทำละ อยากพัฒนาตัวเองไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพัฒนาแล้ว นะกำลังร่างกายสติปัญญามันอ่อนแอลงไปทุกวันทุกวัน นะ มันฝึกตัวเองอะไรที่เป็นความดีไม่ต้องให้ใครเขาบอก ลงมือทำทันทีแค่นั้นนะ นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ต้องอะไรมากนะไม้กวาดถูกทิ้งตากฝนอยู่ช่วยเก็บ เข้าที่เข้าทางหลบฝนเห็นขยะตกอยู่ช่วยเก็บใส่ถังขยะ นะ เห็นกิ่งไม้หักลงมา ขวางถนนหรือทับต้นไม้อื่นอยู่ดึงออกช่วยกันเก็บ ไม่ต้องรอให้ใครเขาบอก อ่า อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของความดีนะเห็นถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ลงมือทำทันที ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในวัดอยู่ในบ้านเรานะ นะในที่สาธารณะยิ่งเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งได้บุญมากนะเพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นโดยส่วนรวมมากขึ้น ผลบุญก็มากขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะนี่ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างเงี้ย นะมันก็จะทำให้ สังคมมันน่าอยู่มากขึ้นนะผลบุญมันส่งผลเดี๋ยวนี้นะ บางทีเราเห็นข่าวเนี่ยทำไมคนญี่ปุ่น นะเห็นขยะตกอยู่บนถนนเขาไปเก็บกัน นะหน้าบ้านเขากวาดทำความสะอาด นะไม่ปล่อยให้ขยะเลอะเทอะ นะ ทุกบ้านช่วยกันทำมันก็เอี่ยมเองนะมันเป็นไม่ใช่ประโยชน์ต่อตัวเองแค่นั้นนะมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างนี้เป็นต้น นะ มันอยู่ในวัดเหมือนกันอ้าวเห็นมีขยะตกอยู่อ่ะช่วยเก็บ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่หน้ากุฏิเราอยู่ข้างกุฏิเราอยู่ตรงไหนก็ เนี่ยเป็นวัดทางนั้นนะวัดแปลว่าอะไร แปลว่ามันเป็นเครื่องในการวัดจิตวัดใจของเราวัดเป็นที่สาธารณะเป็นที่ส่วนรวม ทำประโยชน์แก่วัดก็แปลว่าเรากำลังทำประโยชน์แก่ส่วนรวมอยู่นี่เป็นต้น นะที่เคยพูดถึงอยู่บ่อยๆไอ้คำว่าสังฆทาน มันไม่ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปซื้อถังเหลืองมาถวายพระซึ่งจะเรียกว่าสังฆทาน นะ สังฆทานคือทานที่ทำให้แก่ นะหมู่คณะนะสังฆะเนี่ยแปลว่า นะส่วนรวมถ้าจะพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยเรากำลังถวายสังฆทานอยู่ตอนนั้นนะ ไม่จำเป็นต้องมาถวายกับพระเนี่ยนะ ทำประโยชน์อะไรแก่ส่วนรวมเนี่ยเรากำลังทำบุญใหญ่ให้กับตัวเอง ถ้าเราคิดว่าสังฆทานนี่มีอานิสงส์มากกว่าการให้จำเพาะเจาะจงบุคคลที่เรียกว่าปาติปุคลิกทานอย่างเงี้ยเวลาโยมมาถวาย สังฆทานเนี่ยแปลว่าโยมให้แก่ส่วนรวมไม่ได้ให้แก่พระรูปใดรูปหนึ่ง เวลาเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยเรากำลังทำสังฆทาน นะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นประโยชน์ตนก็ได้อย่างน้อยก็เราก็ได้ฝึกนิสัย ความมักง่ายของเราให้มันหายไปขัดเกลาตัวเองอยู่ทุกวัน นะ ในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านก็ได้ มันอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราสังเกตดูนะในมรรคแปดที่เราเรียนกันอยู่นะ นะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะในหมวดของศีลเนี่ยสังเกตดูสิ มันไปเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นทั้งนั้นเลยพูดทางพูดให้มันไพเราะอย่าไป ส่อเสียดกล่าวร้ายคนอื่นเขาอย่าไปพูดจาหยาบคายอย่าไปเพ้อเจ้อ นั่นมันเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง นะพอเราฝึกได้ก็กลายเป็นนิสัยที่ดีของเราในขณะเดียวกันก็ไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไม่ไปบูลลี่ไม่ไปดูถูกดูหมิ่นใคร นะ ไม่เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกามนะที่เป็นตัวสัมมากัมมันตะเห็นไหม แปลว่าเราก็ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นะ เริ่มมาจากตัวเราทั้งนั้น นะสัมมาอาชีวะอย่างเงี้ยนะประกอบอาชีพนะ นะ พระเจ้าก็ไม่ได้สอนอะไรยากเย็นเลยในการประกอบอาชีพเราประกอบอาชีพกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วโดยเฉพาะฆราวาสญาติโยมแม้กระทั่งพระเรามีอาชีพไหม พระเราก็มีอาชีพนะ นะอาชีวะของเราคืออะไรล่ะ นะอาชีพนักบวชของเราคืออะไรล่ะก็คือการศึกษาปฏิบัติ สัมผัสผลเผยแผ่แก้ปัญหาอย่างที่พูดให้ฟัง นะนี่คืออาชีพของพระอาชีพที่จะคอยแนะนำสั่งสอนญาติโยมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับญาติโยมได้เห็นนะนี่คืออาชีพ นะอาชีพของพระนะชี้ทางสวรรค์ให้กับญาติโยมอะไรดีอะไรไม่ดีนี่คืออาชีพ นะ ความมักน้อยสันโดษอะไรเงี้ย มันถ้าเรามีอาชีพอย่างเงี้ยนะมีความเสียสละอะไรให้คนอื่นเขาได้เห็นให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้ความสงบสำรวมเงี้ยนะ นะโอ้พระนี่สงบสำรวมดีจังเลยมาวัดนี้แล้ว นะรู้สึกสงบเย็นพระรู้สึกท่าน สงบเย็นนะพอเห็นญาติโยมก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสนี่ไงอาชีพ นะอาชีพของพระ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันถูกตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นสัมมาชีวะขึ้นมาเห็นไหม นะมันฝึกตัวเองนะ นะเดี๋ยวเราทำวัดสวดมนต์กัน